ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยธวัชรับกุ้งทัศนีน้องชายร่วมทีมก้าวไกลสู้นายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่นะครับยกมีประสบการณ์ในพื้นที่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับอบจ.เชียงใหม่น่าจะเป็นพื้นที่ที่น่าจับตามากที่สุดและเป็นการแข่งขันเพราะก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเชียงใหม่เนี่ยนะครับเป็นฐานของตระกูลชินวัตรอยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับก็ต้องรอดูว่าการเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้นะครับจะเข้มข้นขนาดไหนจะต่อสู้กันขนาดไหนก็อย่างที่บอกว่าพรรคก้าวไกลกวาดไปเกือบนะครับสสเนี่ย พรรคก้าวไกลฝาดไปเกือบหมดและก็มีนะครับอดีตสสของพรรคเพื่อไทยเองครับลาออกในเหตุการณ์ที่ผ่านมาด้วยนะครับและล่าสุดก็ตามที่เราทราบว่านะครับสสกุ้งนะครับคุณทัศนีนะครับน้องชายล่าสุดนี้นะครับคุณชัยธวัชบอกว่านะครับได้มีการ เจรจานะครับมีการพูดคุยกันแล้วก็สส กุ้งทัศนีอดีตสสกุ้งทัศนีกับน้องชายเนี่ยก็ร่วมทีมนะครับในการทำเรียกว่าเลือกนายกอบจ.ด้วยนะครับชัยธวัชยอมรับกุ้งทัศนีน้องชายร่วมทีมเลือกนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ เหตุมีประสบการณ์นะครับอดีตนายกเทศมนตรีย้ำไม่ตัดสินใจใครที่นามสกุลเน้นวิธีทำงานตรงกันเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมนายชัยธวัชตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์หลังขึ้นเวทีปราศัยนะครับก้าวไกล Festival นะครับ ก้าวไกล Politics Fest นะครับโทษทีครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับจึงถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จังหวัดเชียงใหม่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ประกาศว่าอยากได้พื้นที่นี้กลับคืนมาทำให้มีความกังวลหรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่าไม่มีความกังวลอะไรตนคิดว่าทุกวันพื้นที่ที่ในประเทศนี้ไม่ใช่ของใครเป็นส่วนตัวฉะนั้นอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่ใช่บอกว่าใครจะเอาคืนแต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าของตัวจริงก็คือพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ ว่าอยากเห็นอนาคตแบบไหนในฐานะเป็นนักการเมืองที่ขับเคลื่อนเรื่องของกระจายอำนาจให้ความสำคัญเรื่องของบทบาทองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นพรรคก้าวไกลจึงเสนอตัวมาว่าเราอยากจะทดลองทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเห็นไม่ใช่เฉพาะคนเชียงใหม่แต่ให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่าถ้าพรรคก้าวไกลมีโอกาสได้บริหารโดยอาจจะเริ่มต้นจากจังหวัด1จังหวัดนะครับหรือเทศบาล1เทศบาลว่าเรามีการทำงานที่แตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆอย่างไร ส่วนที่นางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยมาเป็นแนวหนุนพรรคก้าวไกลไม่ลงแข่งด้วยแล้วจะทำให้เป็นการแข่งขันระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่ารับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่คู่แข่งขันนะครับหลักและแข่งขันกันอย่างเข้มข้นก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลส่วนนางสาวทัศนีไม่ใช่แค่เป็นแนวร่วมหรือกองหนุนนะครับแต่มีสถานะเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลที่ทำงานด้วยกันไม่ว่าจะในระดับท้องถิ่นและระดับชาติในอนาคต ผู้สื่อข่าวถามว่ามีรายงานว่าพรรคก้าวไกลได้น้องชายของนางสาวทัศนีมาเป็นผอ.การเลือกตั้งด้วยนะครับนายชัยธวัชกล่าวว่าใช่นะครับแต่ที่มาที่ไปไม่ใช่เพราะนางสาวทัศนีส่งมาแต่นายพันอาจชัยรัตน์นะครับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับอดีตนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นายทัศนัยบูรณุปกรณ์เป็นนายกไก่นะครับซึ่ง ว่าที่นะครับผู้สมัครนายกอบจ.ของเราไม่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านการเมืองมาก่อนแต่ว่าเป็นคนที่ทำงานด้านวัฒนธรรมมีแนวคิดจึงต้องการกำลังเสริมเพื่อมาช่วยบริหารเตรียมการเลือกตั้ง จึงไปชักชวนมาร่วมด้วยความสัมพันธ์ส่วนบุคคลนะครับเมื่อถามว่ามีแนวโน้มว่านายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่นะครับจะลาออกเพื่อชิงความได้เปรียบ หรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประเมินยากแต่เราทำได้แค่เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดตลอดเวลาซึ่งในหลายพื้นที่เราได้เร่งดำเนินการเพราะมีความเป็นไปได้ที่จะมีนายกหรือนะผู้บริหารท้องถิ่นที่จะลาออกก่อนกำหนดนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ต้องการให้พรรคคู่แข่งมีความพร้อมในการแข่งขันดังนั้นทุกๆที่เราวางแผนวางเป้าหมายว่าเราจะส่งผู้สมัครหรือเป็นพื้นที่ที่เราคิดว่าควรจะส่งด้วยปัจจัยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของผู้สมัครและทีมงานเราก็จะเร่งแล้วนะเพื่อให้พร้อมกับทุกสถานการณ์ซึ่งในวันจันทร์นี้นายพิธาก็จะไปเปิดตัวผู้สมัครว่าที่สมัครนะครับนายกอบจ.ที่จังหวัดราชบุรีผู้สื่อข่าวถามว่าการดึงนะครับตระกูลบูรณปกรณ์มาทำให้พรรคก้าวไกลสลัดบ้านใหญ่ไม่ออกหรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่าคิดว่าประเด็นอยู่ที่แนวทางและวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไปมากกว่านะครับตนเคยพูดในหลายพื้นที่ว่าพรรคก้าวไกลหรือพรรคอนาคตใหม่เราไม่ได้ปฏิเสธหรือตัดสินคนที่นามสกุลหรือเป็นตระกูลทางการเมืองเราไม่ตัดสินคนไปเลยว่าตั้งแต่ต้นนะครับแต่เราร่วมทำงานได้ถ้าหากว่าเห็นด้วยกับแนวทางใหม่ของพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องสำคัญมากกว่ารวมถึงวิธีการทำงานที่ไม่ได้แตกต่างจากอดีตอันนี้คือข้อมูลนะครับที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าโอ้โหเรียกว่าอบจ.เชียงใหม่น่าจะนะครับร้อนแรงอย่างแน่นอนต้องติดตามชมครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ